สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูchanaiนะครับ โรงเรียนมราชวิทยาครับจะมาสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีสองโรงเรียนมราชวิทยานะครับ ในวิชาการงานอาชีพนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับวงจรไฟฟ้างานไฟฟ้าเบื้องต้น นะครับเรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นครั้งที่สี่นะครับที่เราได้ เจอเจอกันนะครับ ซึ่งเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะครับโปรดติดตามได้เลยนะครับ วงจรไฟฟ้าแล้วก็แล้วก็แบตเตอรี่นะครับนะเรามาดูวงจรไฟฟ้ากันก่อนนะครับวงจรไฟฟ้านั้นจะแบ่งออกเป็นสาม ชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกวงจรไฟฟ้าชนิดอนุกรม นะครับภาษาอังกฤษว่าซีรีส์ นะ circuit นะครับวงจรไฟฟ้าชนิดขนานภาษาอังกฤษว่า parallel circuit นะครับแล้วก็วงจรไฟฟ้าชนิดผสมนะครับชนิดผสม นะครับ มีอยู่สามวงจรด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ละ วงจรกันดูนะครับส่วนแบตเตอรี่นั้นก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง นะครับซึ่งเราสามารถนำเอามาอนุกรมหรือขนาน นะครับเพื่อให้ได้แรงดันไฟฟ้าหรือว่ากระแสไฟตามที่เราต้องการนะครับ มาดูกับวงจรไฟฟ้าก่อนก่อนนะครับ วงจรไฟฟ้าวงจรแรกก็คือวงจรไฟฟ้าชนิดอนุกรมนะครับนักเรียน นะ จากรูปทางด้านขวามือนะครับนักเรียนเห็นว่ามีแหล่งจ่ายนะครับป้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็มีกระแสไฟวิ่งไปตามตัวนำนะครับผ่านหลอดไฟดวงที่หนึ่งนะครับจากดวงที่หนึ่งก็ต่อไปยังดวงที่สอง ดวงที่สองต่อไปยังดวงที่สามดวงที่สามต่อเรื่อยไปจนกลับมาหา แรงดันที่เราป้อนเข้าอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับจะเห็นว่านั้นการต่อแบบอนุกรมนั้นนะครับเป็นการเอาอุปกรณ์นะครับ ตัวแรกนะครับ ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายนะครับปลายอีกข้างหนึ่งของวงจรอของอุปกรณ์ตัวแรกก็ต่อไปยัง ขาที่หนึ่งของวงจร อของเครื่องอุปกรณ์ตัวที่สองนะครับ อีกข้างหนึ่งของอุปกรณ์ตัวที่สองก็ต่อไปตัวที่สามที่สี่นะครับไปเรื่อยๆตามที่มีนะครับตามที่มี เครื่องใช้ไฟฟ้า ต่ออยู่นะครับการต่อเรียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะครับต่อแบบอนุกรมนะครับซึ่งทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าจะไหลในทิศทางเดียวนะครับไหลในทิศทางเดียวและมีค่ากันมีค่าเท่ากันทุกๆจุดนะครับ นะค่าเท่าเท่ากันทุกจุดนะครับกระแสนะครับมีค่าเท่ากันทุกจุด นะครับ ไม่ว่าจะผ่านดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงที่สามนะครับก็มีกระแส เท่ากันนะครับ ส่วนความต้านทานนะครับส่วนความต้านทาน นะครับ อ่า ก็ สามารถเอามารวมกันนะครับถ้าเป็นวงจรอนุกรมนะครับ แรงดันนะส่วนแรงดันนั้นจะ ไม่เท่ากัน นะครับจะมีแรงดันตกคล่อมอุปกรณ์ไม่เท่ากัน อย่างเช่นหลอดไฟ ดวงที่หนึ่งก็มีแรงดันตกคล่อมกี่โวลต์ดวงที่สองกี่โวลต์ดวงที่สามกี่โวลต์ตามค่าความต้านทานของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเรามาติดตามกันดูว่ามันตกคล่อมอย่างไรหายังไงนะครับ อ่ะ มาดูความต้านทานก่อน นะครับถ้าหลอดไฟเมื่อสักครู่เราเขียนเป็นวงจรไฟฟ้า โดยใช้สัญลักษณ์ขีดยาวขีดสั้นขีดยาวขีดสั้น นะครับแล้วก็มีบอกว่า E หรือว่าบอกว่าหกโวลต์ นั่นสัญลักษณ์นี้หมายถึงแบตเตอรี่หรือเซลล์ไฟฟ้านั่นเองนะครับแบตเตอรี่นะครับมีขั้วบวกขั้วลบนะครับขีดสั้นเหมือนขั้วลบขีดยาวคือขั้วบวก นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้มีค่าแรงดันอยู่ที่หกโวลต์นะครับหกโวลต์ นะครับต่อเข้ากับหลอดไฟดวงที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าต่อเรียงกันไปตามลำดับ นะการต่อชนิดนี้เรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะครับ นะสัญลักษณ์ที่เป็นฟันปลานะครับขึ้นหยักขึ้นหยักลงเนี่ยนะครับ เรียกว่าความต้านทาน ใช้แทนสัญลักษณ์ว่าความต้านทานนะครับแล้วมีตัวอักษรคำว่า R กำกับ อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับตัวที่สองหลอดไฟดวงที่สองก็เป็น อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า นะครับ นะสามสิบโอห์มทางด้านที่เป็นแนวตั้งตัวนี้นะครับเป็น อาร์ สาม นะครับก็มีค่าต่างกันนะครับมีหน่วยเป็นโอห์มสิบโอห์มยี่สิบโอห์มสามสิบโอห์มยี่สิบโอห์มสิบโอห์มเห็นไหมครับ ต่อเรียงกันไปเป็นวงจรอนุกรมนะครับเพราะนั้นการหาความต้านทานในวงจรนี้ก็จะได้ว่า อาร์ ที ก็คือความต้านทานรวม นะครับเท่ากับ นะค่าของ อาร์ หนึ่ง บวกด้วยค่าของ อาร์ สอง บวกด้วยค่า อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า นะครับเพราะฉะนั้น ความต้านทานรวมในวงจรอนุกรมก็คือเอาความต้านทานทุกตัวรวมกันนะครับลองแทนค่าสูตรดูนะครับ อาร์ ที เท่ากับ นะสิบโอห์มบวกยี่สิบโอห์มบวกสามสิบโอห์มบวกยี่สิบโอห์มบวกสิบโอห์ม นะครับมีค่าเท่ากับเก้าสิบโอห์มเห็นไหมครับนี่คือความต้านความต้านทานรวม นะครับของวงจรไฟฟ้าชนิดอนุกรมนะครับ ค่าแรกได้มาแล้วครับคือความต้านทานนะครับ นะความต้านทานในวงจรอนุกรมนี้เป็นการรวมกันนะครับ อ่าต่อไปเป็นการหาค่ากระแส ในวงจร นี้แหละวงจรเดิมเนี่ยนะครับ เมื่อเรารู้ค่าของแรงดันไฟฟ้า E เท่ากับหกโวลต์แล้วความต้านทานทุกตัวรู้หมดแล้วนะครับเพราะนั้นกระแสไฟไหลผ่านวงจรนี้เท่าไหร่นะครับก็สูตรกฎของโอห์มใช่ไหมครับที่เป็นสามเหลี่ยมจำได้ไหมครับข้างบนเขียนด้วยตัว E ข้างล่างเขียนด้วยตัว I กับตัว R เพราะนั้นสูตรการหาค่ากระแสคือปิดที่ตัว I ก็จะได้ E ส่วน R ใช่ไหมหรือ E หารด้วย R นะครับเพราะนั้น I ไอ ที หรือกระแสรวมก็คือ E แรงดันในวงจรนี้คือหกโวลต์หารด้วย อาร์ ที คือความต้านทานรวมทั้งหมด นะครับแทนเข้าไปในสูตรใช่ไหมครับ E คือหกโวลต์หารด้วย ความต้านทานรวมทั้งหมดคือเก้าสิบโอห์มนะครับ หกหารด้วยเก้าสิบก็เป็นทศนิยมเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด มีหน่วยเป็นแอมแปร์เห็นไหมครับแทนค่าสูตรออกมานะครับสูตรในกฎของโอห์มเพราะนั้นนักเรียนต้องจด สูตร จดกฎของโอห์มไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมต้องจำรูปนั้นไว้ นะครับข้างบนเป็นตัว E ข้างล่างเป็นตัว I กับตัว R นะครับถ้าอยู่ข้างบนกับข้างล่างคือหารถ้าอยู่แนวระนาบเดียวกันก็คือคูณ นะครับ I อยู่ข้างล่างกับ R ใช่ไหมเพราะนั้นสูตรของ I ก็คือ E ส่วน R นะครับ E คือแรงดันคือหกโวลต์ อาร์ ที ก็คือความต้านทานรวมหามาแล้วเมื่อกี้เก้าสิบโอห์มหกโวลต์หารด้วยเก้าสิบโอห์มก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด แอมแปร์ นะครับนี่คือกระแสรวมนะครับกระแสเนี่ยเท่ากันทุกจุดนะครับเข้ากันทุกจุดนะครับในวงจรนี้นะครับ นะต่อไปเป็นการหาแรงดัน แรงดันตกคร่อมใน อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับ อาร์ หนึ่ง นะว่ามีแรงดันตกคร่อมเท่าไหร่แรงดันทั้งหมดนี่คือหกโวลต์แต่มันตกคร่อมที่ อาร์ หนึ่ง เนี่ยกี่โวลต์โดยการเอามิเตอร์ไปวัดคร่อม อาร์ หนึ่ง ดูก็จะรู้ว่ามันมีแรงดันตกคร่อมกี่โวลต์ แต่ในที่นี้ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเราก็ใช้การการคำนวณ นะแรงดันตกคร่อม อาร์ หนึ่ง นะหรือว่า วี หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับ กระแสรวม ไอ ที นะครับคูณด้วย อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับ กระแสรวมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด ใช่ไหมครับ อาร์ หนึ่ง คือ สิบ นะครับ สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด ก็คือเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด โวลต์ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด โวลต์ เพราะฉะนั้น นะครับแรงดันตกคร่อมในตัวความต้านทานตัวที่หนึ่งหรือ อาร์ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุ จุดหกเจ็ด โวลต์ เอาเราไปดูแรงดันตกคร่อมในความต้านทานตัวที่สองดูเท่าไหร่ครับ ก็แทนค่าเขาเป็นในสูตรเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด แอมแปร์คูณด้วยค่าของ อาร์ สอง คือ ยี่สิบ ก็คือได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามสี่ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสามสี่ โวลต์นะครับ เมื่อกี้นั้น ศูนย์จุดหกเจ็ด โวลต์นะครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดสามสี่ โวลต์ เห็นไหมครับ พอมีความต้านทาน ยี่สิบ โอห์มนะครับ แรงดันตกคร่อมจะเพิ่มขึ้น ความต้านทานน้อยลง แรงดันตกคร่อมก็จะน้อยลง เอาเรามาดูที่ อาร์ สาม สามสิบ โอห์มที่มีแรงดันตกคร่อมเท่าไหร่นะครับ อาร์ สาม นะครับ นะมีแรงดันตกคร่อมเท่าไหร่ แทนค่าเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด คูณด้วย สามสิบ โอห์ม เห็นไหมครับ มีแรงดันตกคร่อมเท่ากับ สองจุดศูนย์หนึ่ง โอห์ม เอ่อ สองจุด สองจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์ นะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าความต้านทานต่ำแรงดันตกคร่อมก็ก็ต่ำด้วย แรงดันตกคร่อมสูงขึ้นตามค่าของความต้านทานเห็นไหมครับ จาก สิบ โอห์มเนี่ยมีแค่เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด โวลต์ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น ยี่สิบ โอห์มก็เป็น หนึ่งจุดสามสี่ พอ สามสิบ โอห์มก็เป็น สองจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์ เห็นไหมครับ สูงขึ้นเรื่อยนะครับ นะเช่นเดียวกัน อาร์ สี่ ก็เท่ากับ อาร์ สอง แรงดันตกคร่อม ส่วน อาร์ ห้า ก็เท่ากับ อาร์ หนึ่ง นะครับ แรงดันตกคร่อมนะครับ เห็นไหมครับ เท่ากันนะ ต่อไปวงจรขนานครับนักเรียน วงจรไฟฟ้าชนิดขนานหรือ parallel นะ circuit นะครับ สังเกตดูที่ปลั๊กเห็นไหมครับ ปลั๊กนะครับ สายนะสายตัวนำนะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์แล้วต่อเข้าหลอดนะครับ ด้านล่างก็ลงไปที่สายดินเห็นไหมครับ ดวงที่สองหรือดวง B ก็ต่อเข้ากับสวิตช์นะ ต่อเข้าหลอดไฟนะครับ แล้วก็ต่อลงสายดินเห็นไหมครับ ดวงที่สามเช่นกันเห็นไหมครับ ดวง C นะครับ การขนานก็คือเป็นการเอา <coughs> หัวรวบเข้าด้วยกันเลยเห็นไหมครับ ต่อถึงกันหมดนะครับ ท้ายต่อถึงกันหมดนะครับ ขนานไปเรื่อย ขนานไปเรื่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นการต่ออุปกรณ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปให้ขนานกับแหล่งจ่ายนะครับ ให้ขนานกับแหล่งจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แรงดันของวงจรเนี้ยแรงดันของวงจรเนี้ยจะมีค่าเท่ากันทุกจุด จะมีค่าเท่ากันทุกจุด เช่นถ้าเป็นปลั๊กตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพราะนั้นวัดที่อุปกรณ์ A ก็ได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบ ใช่ไหม วัดที่อุปกรณ์ B ก็ได้ สองร้อยยี่สิบ วัดที่อุปกรณ์ C ก็ได้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แรงดันตกคร่อมในวงจรขนานนี่เท่ากันทุกจุด นะแต่ถ้าเป็นเมื่อกี้วงจรอนุกรม กระแสไฟฟ้าจะเท่ากันทุกจุดเห็นไหมครับตะสลับกันแล้วนะสลับกันแล้วอนุกรมนั้นกระแสเท่ากันทุกจุด นะครับแต่ถ้าเป็นขนานเนี่ย นะครับแรงดันเท่ากันทุกจุด นะครับแรงดันเท่ากันทุกจุดนะครับ ความต้านทานเป็นไง นะความต้านทานภายในวงจรมีค่าเท่ากับผลรวมของส่วนกลับ ของค่าความต้านทานนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสูตรกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ สูตรการหาค่า นะครับของวงจรขนานนะครับก็จะเกิดเป็นส่วนกลับของ ความต้านทานรวม นะครับเท่ากับ เศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง เศษ บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม นะครับอ้าวเรามาดูวงจรเมื่อกี้เราต่อไว้สามดวงใช่ไหม นะครับ สมมุติแรงดันในวงจรนี้มีค่าเท่ากับแปดโวลต์นะครับมีค่าเท่ากับแปดโวลต์นะครับแรงดันในวงจรค่าเท่ากับแปดโวลต์ต่อขนานกันกับ อาร์ หนึ่ง นะซึ่งมีค่ามีค่าความต้านทานที่สิบโอห์ม อาร์ สอง มีค่าค่าความต้านทานที่ยี่สิบโอห์ม อาร์ สาม มีค่าความต้านทานสี่สิบโอห์ม นะครับกระแสไฟรวมก็คือ ไอ ที นะครับนะครับแล้วก็กระแสไฟ ไอ หนึ่ง คือกระแสไฟที่ผ่าน ความต้านทานตัวที่หนึ่ง ไอ สอง กระแสไฟผ่านตัวต้านทาน ไอ ที่สอง ไอ สาม นะครับไล่ไปเรื่อยเห็นไหมครับกระแสไฟจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเลยต้องหาแยกนะครับมาดูความต้านทานของ ความต้านทานรวมของวงจรนี้ก่อนนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับดูนักเรียนดูนะครับ หนึ่งส่วน อาร์ ที คือส่วนกลับของความต้านทานรวมนั่นเองนะครับเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง นะ บวกไปเรื่อยจนถึง อาร์ สาม นะครับแทนค่าเข้าไปในสูตรคือหนึ่งส่วนสิบ บวกหนึ่งส่วนยี่สิบ บวกหนึ่งส่วนสี่สิบเห็นไหมครับ เอาสามตัวนี้นะครับเอาสามตัวนี้นะครับทำค่าทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารอะไรต่างๆทางคณิตศาสตร์ ได้มาเท่ากับเจ็ดส่วนสี่สิบใช่ไหมเจ็ดส่วนสี่สิบเพราะนั้นมันเป็นส่วนกลับอยู่ใช่ไหมครับพอกลับข้างขึ้นไป นะครับเป็น อาร์ ที เฉยๆก็คือกลับข้างอีกด้านหนึ่งด้วยใช่ไหมครับก็คือสี่สิบส่วนเจ็ด ใช่ไหมครับสี่สิบส่วนเจ็ดเท่ากับ มีค่าความต้านทานรวมเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง โอห์มเห็นไหมครับเพราะนั้นสูตรตัวนี้จะยากหน่อยนะครับ มันจะใช้คำว่าค่าส่วนกลับของความต้านทานรวมเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวก อาร์ สาม บวกจุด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 หนึ่งส่วน R ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> แล้วแต่ว่ามีกี่ตัวนะครับนี่คือความต้านทานรวมนะครับ <coughs> โอ้ขออภัย นะครับ นะครับเรามาดูแรงดันตกคร่อม ของวงจรนี้นะครับแรงดันตกคร่อม จะมีค่าเท่ากันทุกจุด นะครับทุกจุดนะครับเพราะนั้น E เท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เท่ากับ วี สาม นะครับเท่ากันนะครับเท่ากันนะ <coughs> อ่ะเรามาดูกระแสทีเนี้ย กระแส นะครับเมื่อกี้แรงดันตกคร่อมเท่ากันหมดทุกจุดของอุปกรณ์นะครับดูกระแสต่างกันไหมกระแสต่างกันนะครับกระแส ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง ส่วน E E ส่วน อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับ เหมือนกันถ้าเป็น ไอ สอง ก็คือ E ส่วน อาร์ สอง ไอ สาม ก็ E ส่วน อาร์ สาม อ้าวลองดูแทนค่าดูนะครับดู ไอ หนึ่ง ก่อน ไอ หนึ่ง E คือแปดโวลต์แทนค่า อาร์ หนึ่ง ก็คือสิบโอห์ม แปดหารสิบคือ ศูนย์จุดแปด แอมแปร์เห็นไหมครับส่วน ไอ สอง ก็คือแปดหารด้วยยี่สิบ คือ ศูนย์จุดสี่ แอมแปร์ นะครับส่วน ไอ สาม สี่สิบ โอห์มคือแปดหารสี่สิบ นะครับอ้าวใช่ไหม เดี๋ยวครูกดคิดเลขที่นี่ ผิดนะครับนักเรียน แปด หารด้วยสี่สิบเท่ากับ ศูนย์จุดสอง แอมแปร์นะครับ นะขออภัยด้วยนะครับไม่ได้แก้นะครับเดี๋ยวคุณไปแก้ทีหลังเนาะให้เข้าใจว่า นะแปดหารสี่สิบก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับแอมแปร์นะครับจะเห็นว่า ถ้ามีความต้านทานมาก นะครับมีความต้านทานมากอ่ะความต้านทานน้อยกระแสก็จะไหลได้มาก ความต้านทานเพิ่มขึ้นกระแสก็จะไหลได้น้อยลงเห็นไหมครับจากสิบโอห์มนี่ไหลได้ ศูนย์จุดแปด แอมแปร์พอเป็นยี่สิบโอห์มเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่ แอมแปร์พอเป็นสี่สิบโอห์มเหลือ ศูนย์จุดสอง แอมแปร์เห็นไหมครับนะ จะสลับกันนะครับเพราะนั้นนะ บวกลบคูณหารให้ดีนะครูขออภัยครูไม่ได้นะตรวจนะอาจจะลืมไปหน่อยรีบเร่งไปนิดนึงนะครับ นะเพราะนั้น ไอ สาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง แอมแปร์นะครับ อ่ะ ไอ ที หรือกระแสรวม ก็คือเป็นการเอากระแสแต่ละตัวรวมกันนั่นเองเห็นไหมครับ นะ ไอ ที เท่ากับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ก็แทนค่า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุด สี่ ศูนย์จุดสอง เป็น หนึ่งจุดสี่ แอมแปร์นะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมแปร์ นะครับนี่คือกระแสรวมนะครับ <coughs> อ่ะมาดูแบตเตอรี่นักเรียนแบตเตอรี่ก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับกระแสตรงนะครับที่ใช้สัญลักษณ์เป็นขีดยาวแทนเครื่องหมายบวก ขีดสั้นเป็นเครื่องหมายลบ วี หนึ่ง เห็นไหมครับ วี หนึ่ง เป็นแบตเตอรี่หนึ่งเซลล์นะครับมีค่าเท่ากับกี่โวลต์ก็ว่าไป ถ้าเอามาต่อเรียงกันไป นะครับในภาพขอไข่นะเซลล์ที่หนึ่ง หนึ่งจุดห้า โวลต์แล้วก็เซลล์ที่สองอีก หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ นะ ก็ จะได้แรงดันเพิ่มขึ้น นะครับจะได้แรงดันเพิ่มขึ้น นะครับเพราะนั้น นะรูปภาพอาจจะบังไปนิดนึงนะครับ นะ นะครับเพราะนั้นถ้าขีดเดียวขีดยาวขีดสั้นเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้านักเรียนแต่ถ้าเอาเซลล์ไฟฟ้าไปต่อกันหลายๆเซลล์เรียกว่าแบตเตอรี่นะครับเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ <coughs> น่ามาดูนะครับการต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมเกิดอะไรขึ้นนะครับ แบตเตอรี่เซลล์ไฟฟ้าเซลล์ที่หนึ่ง สองโวลต์ เซลล์ที่สอง เก้าโวลต์เซลล์ที่สาม หนึ่งจุดห้า โวลต์เซลล์ที่สี่ ห้าโวลต์ เราเรามาดูกันนะครับ ถ้าเราเอาเซลล์แต่ละตัวมาต่อเรียงกันเป็นวงจรอนุกรมเนี่ย นะครับแรงดันไฟฟ้าจะเท่ากับ อี ที อี ที ก็คือ เป็นการเอาแรงดันไฟฟ้านี่รวมกันนะครับรวมกัน นะครับส่วนกระแสไฟ กระแส จะเท่ากับตัวที่มีค่าน้อยที่สุด นะ แรงดันไฟฟ้าในวงจรอนุกรมเนี่ยอย่างเช่นตัวแรกสองโวลต์ตัวตัวสอง เก้าโวลต์ตัวสาม หนึ่งจุดห้าโวลต์ตัวสี่ ห้าโวลต์ ถ้าเป็นแรงดันถ้าเราเอามิเตอร์วัดปลายทั้งสองข้าง แรงดันรวมก็คือแรงดันรวมจะได้เท่ากับ สองบวกเก้าบวกหนึ่งจุดห้าบวกห้านะครับ นี่คือแรงดันนะครับแต่ถ้าเป็นกระแสไม่ต้องดูอะไรเลยกระแสรวมเนี่ยก็คือเอาตัวค่าตัวที่น้อยที่สุดอย่างเช่น หนึ่งจุดห้า โวลต์นี่แค่ ศูนย์จุดห้า แอมป์เพราะฉะนั้นวงจรเนี่ยสามารถจ่ายกระแสไฟได้เต็มที่คือ ศูนย์จุดห้า แอมป์นักเรียน นะครับ ถ้าต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมเนี่ยกระแสจะได้เท่ากับตัวที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับแต่แรงดันจะมีค่าเท่ากับ อุปกรณ์ทุกตัวหรือว่าเซลล์ทุกตัวรวมกันนะครับ แล้วต่อแบบขนานล่ะ แบบขนานเห็นไหมครับ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ ขนานกัน นะครับ ขนานกันนะ เรามาดูสิครับว่าได้เท่าไหร่ ห้าโวลต์ เก้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะครับแล้วก็ สิบสองโวลต์ นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ การต่อแบบนี้ได้ไหม นะครับ นะกระแส จะได้ที่กระแสนักเรียนกระแสจะเพิ่มขึ้น อย่างแรกตัวแรกหนึ่งแอมป์ตัวสอง สองแอมป์ตัวสาม ศูนย์จุดห้าแอมป์ตัวสามตัวสี่ สองแอมป์ก็คือเป็นการเอากระแสทุกตัวมารวมกันแต่แรงดันจะลดลงนักเรียน แรงดันจะลดลงนะครับแรงดันไฟฟ้าจะลดลง นะครับ นะแรงดันไฟฟ้าจะลดลง เท่ากับตัวที่น้อยที่สุดคือ หนึ่งจุดห้า โวลต์นักเรียนถ้าต่อขนานกันนะครับแรงดันจะเท่ากับค่าที่น้อยที่สุด นะครับแต่กระแสเพิ่มขึ้น นะเมื่อกี้ต่างกันใช่ไหมครับวงจรอนุกรม แรงดันเพิ่มขึ้นแต่กระแสเท่ากับตัวที่น้อยที่สุดแต่พอต่อแบบขนาน นะครับแรงดันเท่ากับตัวที่น้อยที่สุดแต่กระแสจะเพิ่มขึ้นนะสลับกันนักเรียนสลับกันนะครับเพราะนั้นตั้งสติให้ดีนะครับ <coughs> การต่อแบบผสมล่ะเห็นไหมครับแบบผสมอ้าวครูเอาตัวอย่างให้ดูแบตเตอรี่นะครับขั้วบวก นะครับสีแดงขั้วลบสีดำ นะครับ นะต่อ นะครับผ่านเครื่องมือวัดนะวัดดูนะครับว่ามีกระแสไฟไหลผ่านเท่าไหร่ นะครับนะไปวงจรที่หนึ่ง นะครับมี อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ต่อขนานกันอยู่ ส่วน อาร์ หนึ่ง ต่ออนุกรมกับ อาร์ สอง และ อาร์ สาม เห็นไหมครับ นะแล้วก็มีสวิตช์ด้านซ้ายมือสุดปิดเปิดไว้เห็นไหมครับนี่คือการต่อแบบอนุกรมนักเรียนต่อแบบอนุกรมก็คือการเอาขนานกับอนุกรมมาผสมกันเข้าไป นะครับเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างค่าอะไรบางอย่างนะครับที่เราต้องการค่าที่ให้มันได้กระแสไฟหรือให้ความต้านทานที่พอดีอะไรประมาณนะครับ เป็นการคำนวณทางไฟฟ้านะครับถ้านักเรียนสนใจด้านนี้ก็ต้องเรียนสูงสูงขึ้นไปนะครับก็จะได้เอาวงจรนี้เข้ามาใช้นะครับวงจรผสมเนี่ยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ จบเพียงแต่แค่นี้นะครับเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ